พื้นที่ส่วนกรูมาแล้วนะคะทุกคน ตบมือตบมือตบมือ วันนี้ตามที่ มีคนทักมาขอกันไว้เนาะมีคนมาคอมเมนต์ขอกันไว้ว่าอยากจะดู การจัดตู้ของเราอีกสักครั้งหนึ่งเนาะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ารอบที่แล้วน่าจะปีได้แล้วไหม ที่เราถ่ายให้ดูกันไปนะซึ่งณตอนนี้จากที่ทุกคนเห็นเนาะเราก็คือของเล่นเพิ่ม บานตะไทยกระโทโลมากเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแน่นอนตู้ต้องงอก <laughs> ตู้ต้องงอกแล้วเราจะยัดทุกอย่างเข้าไปยังไงนะทุกคนก็ วันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนตอนจุดที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือจุดที่เราใช้ถ่ายคลิปเนาะก็จะแต่วันนี้ไม่มีโต๊ะเอาโต๊ะออกไป ก็จะเห็นว่ามันจะล้อมไปด้วยตู้ทั้งหมดเลย ถ้าดูแค่ตู้นะเฉพาะตู้นะตอนนี้ก็จะมี หลักๆเนี่ยคือ6ตู้ เนาะ ไม่รวมข้างหลังนะข้างหลังเป็นอีกตู้หนึ่ง เนาะมันก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงเดี๋ยวพาเดินดูทีละอันดีกว่า จะเห็นว่าโซนมันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าเราทำเป็นเวิร์กที่แบบเป็นของเล่นไปเลยจริงๆถ้า คือเราอะถ่ายกันที่บ้านเนาะอันนี้จะเป็นโซนที่เป็นรับแขกของที่บ้านนะ โอเคงั้นเริ่มดูกันเลยดีกว่า เนาะ ขออนุญาตเอาเก้าอี้ออก นี่นะ เริ่มกันจากข้างในก่อนตู้เดิมที่เราเคยถ่ายให้ทุกคนดูแล้วมันก็จะเป็นฝั่งของตู้ที่เป็นมินเนี่ยนนะทุกคน มินเนี่ยนยังอยู่นะทุกคนยังไม่ได้หายไปไหนนะมินเนี่ยนมันยังคงอยู่ซึ่งเราก็จัดไว้คล้ายๆเดิมนะเพราะว่าถ้าใครดูตั้งแต่คลิปต้นๆนะเราก็จะสะสมทั้งแบบพวกถังป๊อปคอร์น Funko Pop เนาะรวมถึง minifigure ต่างๆของตัวมินเนี่ยนนะ แบบิกก็มีนะแบบิกก็จะมีอยู่ตัวนึงที่เป็นมินเนี่ยนเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตู้เดิมตั้งแต่แบบเราสะสมแรกๆเลยอันนี้ก็จะเป็นตู้แรกๆที่มา3ตู้เนาะ ก็คล้าเขากันไปมันก็จะมีโซนที่เป็นชินจัง มีตัว ที่แบบว่าไม่ได้แบบมีทีมกับเขาบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะ อย่างถ้าเป็นตู้กลางก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพวกแบบ แซงอะไรอย่างนี้เนาะตัวที่แบบว่าพอมีพื้นที่เราก็พยายามจะยัดเข้าไปให้ได้นะแต่ถ้าตัวไหนมีธีมของเขาอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามแบบเอาไว้ด้วยกัน ด้านบนของชั้นน่ะก็จะเป็นแบบ แฮร์รี่ตัวใหญ่ถ้าใครดูคลิป short แฮร์รี่ตัวใหญ่เราจะตั้งไว้ด้านบนซึ่งตู้เนี้ยมันค่อนข้างแข็งแรงก็เลยมั่นใจว่าจะขอตั้งไว้ รวมถึงเลโก้ก็มีด้วยเช่นกันนะจ๊ะ ถัดไป ถัดไปเนี่ยขอมาทางนี้ก่อน ก็จะเป็น อะคริลิกใหญ่โตเวอร์วังของเราที่เป็นฮอกวอตส์นะปราสาทฮอกวอตส์ที่เป็นเซตใหญ่สุดของทางเลโก้เนาะที่เป็นธีมของแฮร์รี่พอตเตอร์ เนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็จะใส่ <laughs> พยายามจะใส่ detail ทุกอย่าง ทั้ง Funko Pop ที่เป็นตัวมินินะที่เป็นตัวเล็กๆเนาะก็พยายามจะยัดเข้าไปแบบตกแต่งให้มันดูน่ารักหรือว่าเซตไหนที่เป็นแบบเลโก้เหมือนกันที่เป็นแฮร์รี่อ่ะแต่เป็นเซตเล็กๆก็พยายามจะใส่เข้าไป อย่างตอกไดแอกอนอันเล็กเนาะฝั่งนู้นก็จะมี อะไรวะบ้านแฮกิดมีกระท่อมแฮกิดด้วยฝั่งนู้น เนาะอันนี้ก็จะเป็น อีก ชั้นวางหนึ่งของเราโดยที่ด้านล่างมันจะเป็น shelf มันจะเป็นลิ้นชักไม่ใช่ shelf นะ อ่ะทีนี้ด้านบนเราวางอะไร กับตัวอะคริลิกตัวนี้เนาะ ก็จะมีเอาฝั่งนู้นกันก็ได้อ่ะอันนั้นจะเป็นฟังโกะที่เป็นเซตนะทุกคน จะเป็นฟังโกะที่เป็นเซตที่ แฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยเข้าไปอยู่ที่กระท่อมของแฮกิดเนาะเวลาเขาแบบไปเที่ยวกระท่อมแฮกิดกัน นี่แบบเซตใหญ่มันน่ารักก็เลย protect ไว้ในกล่องอย่างดี ถัดมาพื้นที่มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> เราก็ซื้อบล็อกตัวนี้มาทุกคนมันจะเป็นชั้นที่แบบเนี่ยเปิดด้านบน แล้วก็จะ protect ตัวด้านในเนาะมันจะเป็นชั้นที่ประกอบเองตัวนี้ไม่แพงนะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์กันมาสอบถามได้ อันนี้เราก็ใส่เซตที่มันเป็นเซตจีนอะข้างบนที่เราซื้อมายกบล็อกเนาะที่มีแบบเปิดไปแล้ว แล้วก็จะมีเซตของฮิโรโนะ นะจ๊ะด้านล่าง ซึ่งฮิโรโนะเนี่ย ก็อยู่กันเป็นชุมชนแออัดนิดนึง แต่ก็คือจะมีทั้งที่เป็นเซตที่เราเปิดยกบล็อก แล้วก็เป็นเซตที่แบบเปิดแยกนะ ก็จะมาเป็นฮิโรโนะทั้งหมด ลงมาด้านล่าง อันเนี้ยเราตั้งเอาไว้คือเผื่อเอาไว้ว่าถ้ามีตัวไหนที่ ยังแบบไม่มีที่ใส่อ่ะ ก็จะมีกล่องพลาสติกอย่างเงี้ยที่เอามาใส่ไว้ อย่างก็มีตัวนี้ก็จะเป็นไอตัวเซตน้องกระตุยที่เราได้ตัว secret มาน้องเทา นะ แล้วก็ด้านบนชั้นล่างยังว่างอยู่นะ ข้างล่างยังว่างอยู่บ่มียัง แต่ด้านบนนี้ก็คือจะเป็นตัว น้องที่เป็น รถบัมป์กับ ตัวที่มันเป็นอันเนี้ย ชื่ออะไรอ่ะ เหมือน ก็คงเป็นรถบัมป์แหละมั้ง <laughs> จำธีมไม่ได้อ่ะ เหมือนเป็นรถเหมือนเล่นสงกรานต์อันนี้เป็นเหมือนเล่นน้ำ แต่ก็จะมีตัวรถบัมป์ด้วย ที่แบบ เราเก็บมาเนอะไม่ได้ยกบล็อก แต่ก็ได้มาเยอะพอสมควร นะจ๊ะ อ่ะ ไล่กันต่อ ก็จะเป็นเวิร์กนี้ทั้งหมดเนาะ สำหรับเวิร์กนี้ทั้งหมดจบไปกับเวิร์กนี้ ถัดมาคือตรงกลางนะทุกคน ตรงกลางถ้ามองเลยด้านบนสุดเป็นลาบูบูนะ ก็ไปซื้ออะคริลิกมาใส่มาการองเนาะ นี่น้องมาการอง ของเรา แล้วก็มีบูชาวสวนนะใดๆ เนาะมีมาการอง มีตัวลาเต้นะ ตัวใหญ่ตัวลาเต้ ก็คือน่ารักในเอ็นดูถัดมาเป็นบล็อกเหมือนกับที่เราใส่ฮิโรโนะเมื่อกี้ แต่อันเนี้ยจะเป็นแก๊งมอลลี่ทั้งแก๊งเลยซึ่งถ้าเป็นมอลลี่สเปซอะเราเก็บทั้ง2บล็อกเนาะ ที่เขาออกมาแล้วเวอร์1เวอร์2มี นะแล้วก็จะมีตัวอื่นๆที่แบบซื้อมาเพิ่มเติมก็ใส่ไว้รวมกันถัดมาก็จะเป็นบู้ บู้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซื้อยกบล็อกมีซื้อยกบล็อกคือเซตล่าสุด เนาะตัว hidden เนี่ยซื้อมายกบล็อกนะที่เหลือก็จะเป็นการสุ่มมา หรือใช้เงินแก้ปัญหาซื้อมามั่งก็มีนะ สุดท้ายบล็อกที่3อันนี้เป็นเนียวตาลุงบ๊อบแล้วก็มอลลี่ที่เป็นเซตแบบเป็น statue เป็นเสาวรีมอลลี่ นะทุกคน นี่ก็จะแบบน่ารักน่ารักมันก็จะเปิดง่ายทุกคนเปิดด้านบนเท่านั้นเอง เนี่ยแล้วก็หยิบเข้าหยิบออกมันง่ายอ่ะ ถัดมาชั้นนี้ยังคงเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะเหมือนรอบที่แล้วก็จะมีตัวชั้นนี้นะถ้าจะไม่ผิดตอนที่รีวิว นะ อันนี้เป็นแฮร์รี่ทั้งชั้นเลยซึ่งหลักๆอ่ะจะเป็นฟังโกะ ซะส่วนใหญ่คือเราซื้อฟังโกะที่มันเป็นฉากของแฮร์รี่มาทุกคน ถ้าเห็นตามผนังเนาะลองถ่ายตามแบบด้านในสุด มันก็จะเป็นแบบร้านต่างๆธนาคารกิงกอดเนาะมีร้านขายนกฮูก มีฮันนี่ดุก มีเกมกลวิเศษวิสลี่นะร้านขายพวกอะไรนะ ไม้กายสิทธิ์ของโอลิแวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงฮอกมีดก็มี นะ อันนี้ก็คือเราซื้อมาสะสมทั้งเซตเลยแล้วข้างในก็จะเป็นฟังโกะรวมถึงเป็นพวก minifig ต่างๆของแฮร์รี่พอตเตอร์ นะจ๊ะ ด้านล่างไม่มีอะไรมากด้านล่างเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของเลโก้แหละ แล้วก็จะมีฟังโกะเซตหนึ่งแนมอยู่นี่หน่อย เนาะ แล้วก็ เป็นเลโก้หลายๆอันที่เราต่อแล้วก็มีคลิปทำไปแล้วนะทุกคนรวมถึง <laughs> มี แอบมีชิงวูเรามีอยู่แค่3ตัวแอบแนมมาอยู่ตรงนี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ชั้นตรงกลางเนาะด้านล่างเราใส่เป็นตัวนี้ทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าอะไรนะเลโก้ ทีนี้3ตู้ใหญ่ของเรา ถ้าดูจากด้านบนก่อนด้านบนก็จะเป็นแก๊งแบบ ถังป๊อปคอร์นขวดน้ำใดๆนะทุกคนรวมถึง มันก็จะมีเซตมงคลที่เราซื้อ อันนี้จะเป็นเซตมงคลทั้งหมด รวมถึงอันที่แบบเพิ่งมาจากจีนนะก็คือมาทั้งหมดเลย ก็ตั้งไว้ด้านบนสุดเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้จะหันออกหน้าบ้านเรียกเงินเรียกทอง <laughs> เราก็จะตั้งเอาไว้ด้านนี้ นะทีนี้ตู้มี3ตู้ด้วยกันแต่ว่าจะเป็นตู้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะทุกคนมันจะเป็นตู้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ถ้าเราดู ก็ด้านในก่อนละกันอ่ะ ด้านในจะเป็นแฮร์รี่2ชั้นเป็นเลโก้นะจ๊ะ เป็นเลโก้ของแฮร์รี่ทั้งหมดเลย2ชั้นด้วยกันเนาะ ถัดมาชั้น3จากด้านบนมันก็จะเป็นตัว ชื่ออะไรนะ Demon Slayer Demon Slayer อันเนี้ยเราก็เก็บทั้ง minifig Funko Pop แล้วก็มีถังป๊อปคอร์นด้วยที่ซื้อมานะจ๊ะ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างอลังการ เนาะด้านล่างสุดเป็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาที่แบบว่าคีบมาได้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะหรือแบบเห็นมันน่ารักก็ซื้อกลับมาสะสมไว้จากพวกดิสนีย์แลนด์ส่วนใหญ่มันจะมาจากญี่ปุ่นแหละ ไอ้ตุ๊กตุ่นข้างล่างสุดเนี่ย อ่ะตู้ที่สอง ก็ยังคงเป็นแฮร์รี่อยู่นะทุกคนแต่ว่ามีดีมูแนมมา <laughs> เพราะว่าตู้เต็มไม่มีดีมูไม่สามารถมีที่ใส่ดีมูได้แล้ว เออ ชั้นบนสุดก็จะเป็นตัวเลโก้นะจ๊ะอ้อแล้วก็เราลืมบอกตัวธง ตัว flag ตัวนี้มีทั้งหมด 4 อันเนาะที่เราซื้อมาก็คือเราอะมา decorate ก็คือห้อยเอาไว้ ด้านบนสุดของตู้ที่เราเก็บเลโก้แฮร์รี่เนาะมันก็จะแบบดูน่ารักขึ้นมาหน่อย ชั้นถัดมาจะเป็น Pop Mart ล้วนๆทุกคน Pop Mart ล้วน แต่สองชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็น Sweet Bean เนาะเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันตอนจัดว่า Sweet Bean มันเยอะมากเราซื้อ Sweet Bean มาเยอะนะเนี่ย รวมถึงนั่นเป็นเซตหอแต๋วแตกนะก็มีหนึ่งเซตที่แทรกเอาไว้เนาะมีปักกี้ มีซิก้าที่นำแนมมา ก็จะเป็นตัวที่แบบ เราซื้อแบบสุ่มอ่ะไม่ได้ซื้อยกบล็อกมาแนมแนมมาเนาะ Skullpanda เอยลิลิออสนะ หรือว่าแม้แต่น้องตัวล่าสุด ชื่ออะไรนะ อินโนอะไรกันอินโนโซอะไรเนี่ยแหละ โอเค ถัดมาเป็นมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์มาแล้ว เนาะ แต่เดี๋ยวเราให้ดูภาพรวมอีกที คือพยายามจะจัดให้มันแบบ matching กันนะก็จะเป็นมิกกี้เมาส์หลักๆจะเป็นฟังโกะ ซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นฟังโกะหมดเลยนะทุกคนก็จะมีน้ำแนม Pop Mart บ้าง ขวดน้ำบ้างที่แบบสั่งมาจากเมืองนอกอะนะ ล่างสุดทุกคน ขุมทรัพย์ Care Bear ของเรา คือพอดีว่าสะสม Care Bear หน้าเก่า อันนี้คือหน้าเก่าเท่าที่เราจะเอามาได้นะทุกคน ซึ่งจริงๆอ่ะมีตัวที่โดนทับอยู่ข้างในด้วยนะ คือมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แล้วก็ ฟังโกะก็ซื้อนะสำหรับตัว Care Bear รวมถึง minifig ตัวเล็กๆนะ ก็ซื้อมาส่วนใหญ่เนี่ย Care Bear เนี่ยจะได้มายากหน่อย ถ้าเป็นอย่างตุ๊กตาเนี่ยก็จะได้มาจากญี่ปุ่นเป็นหลักเนาะฟังโกะก็สั่งตามเพจที่ขายฟังโกะทั่วไป แล้วก็จะมีบางส่วนที่ต้องสั่งจากอเมริกา ก็มีเหมือนกัน ตู้สุดท้าย ชั้นบนสุดคือบู้ทุกคน มาดูบู้กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นบู้เท่าที่ยัดใส่เข้าไปได้นะทุกคน ชั้นบนสุดจะเป็นบู้เนาะให้เป็นเกียรติเป็นสีเป็นตัวเมนของเรา เพราะฉะนั้นบู้ก็จะได้อยู่ชนชั้นสูง นะเป็นตัวบนสุดก็จะมีน้องแอปเปิลก็อยู่นี่หมดแหละรวมถึงแบบพวกตัว 200% อะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ในตู้เดียวกัน แล้วก็ ตัวบล็อกอันใหม่ที่ทำเหมือนเลโก้ก็อยู่ข้างบนเช่นกันที่เป็นหัวบูนะจ๊ะ ถัดลงมา มาแล้ว ก็จะเป็นน้องฮาซิปูปูคายเบบี้คายเบบูดรวมถึงดีมูนะทุกคน ซึ่งมันเยอะมาก แล้วก็ตัวป๊อบบี้เล็กๆอ่ะก็พยายามยัดใส่ตรงเนี้ยเอาไว้ให้หมด เท่าที่จะได้ ทีนี้มันจะมีด้านข้างทุกคน คือด้านข้างพอพื้นที่มันเหลือเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็เลย เนี่ยอะไรที่แบบว่า ไม่ได้จะเอาใส่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้จะถอดกล่องอ่ะ ก็เลยเอามายัดเอาไว้ด้านข้าง โชว์ด้านข้างได้อีกนะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังด้วย เรามีการ decorate ด้านหลังเล็กน้อย ถึงปานกลาง ถัดมาจะเป็น มิกกี้เมาส์เนาะเป็นฟังโกะแล้วก็เป็นถังป๊อปคอร์นนะทุกคน ซึ่งถ้า pan ไปที่ตู้ข้างขวา ก็คือเราไว้เวลเดียวกันสำหรับตัวมิกกี้เมาส์นะ ล่างสุดสุดใจจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยที่เราเก็บสะสมไว้ไม่ว่าจะเป็นน้องปลาเนาะ Fish of the World ถ้าจำชื่อมันไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีน้องน้องที่มันเป็นอูเมชูที่เป็นไดโนเสาร์หน้าเหมือนไดโนเสาร์เหมือนเด็กผู้หญิงอยู่ในไดโนเสาร์ก็มีนะ รวมถึง Sonny Angel จ้ะ ก็จะเห็นว่าเราเก็บค่อนข้างเยอะอ่ะ อ๋อแล้วก็มีอะไรด้วยนะ จะเห็นว่าเกมลินตัวใหญ่มากนะทุกคน รวมถึง ชื่ออะไรนะแอสโซบอยแอสโซบอยก็มีอีกเช่นกัน เนาะมันก็จะน่ารักน่าใจกันนิดหนึ่งนี่ก็หมดทุกตู้อ้อจะเห็นด้านล่างลืมบอกเลย ด้านล่างอ่ะมันมีพื้นที่เหลือพยายามจะแนมไอ้เซ็ตรถที่เราเคยซื้อมาทั้งเซ็ต ทีนี้ด้านหลัง มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยพอจะอาจจะให้ดูตู้แรกเนาะ น่าจะพอ แต่ว่าในทุกๆตู้เราก็จะพยายามทำไว้แบบนี้ก็คือข้างหลังเนี่ยก็จะยังมีตัวที่เราโชว์อยู่นะ เพราะว่าโซนด้านหลังเนี่ยก็คือไม่ได้มีอะไรปิดนะทุกคน แล้วมันก็จะเป็นถัดไปมันจะเป็นตรงโต๊ะกินข้าวเนาะมันก็เลยแบบ เราก็เลยตั้งสิ่งนี้เอาไว้ด้วย ระหว่างกินข้าวไปก็เห็นน้องไปด้วย นะจ๊ะ เพราะแบบพื้นที่มันเหลือทุกคน เราก็พยายามจะแบบใส่เข้าไปให้มากที่สุด เนาะ พยายามจะใส่พยายามจะยัดเข้าไป ตรงไหนเหลือก็ยัดเข้าไป เอาให้จบ มา ก็หมดแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปการรีวิวตู้เก็บสมบัติของเรานะทุกคน มันก็คือ ถามว่า มันเยอะไหมมันเยอะมาก แต่ว่าเราก็พยายามที่จะจัดสรรทุกอย่างเข้าไปในตู้ให้ได้เนาะใช้พื้นที่ให้เต็มที่สุด จะเห็นว่าน้องจะยืนกันเป็นสลัมนิดนึงนะในบางตู้ แต่ว่าก็ โอเคแหละ ทุกตัวได้โชว์หน้าโชว์ตากันหมดนะจ๊ะ ไม่มีตัวไหนไม่ได้โชว์หน้าโชว์ตากันเลย นะ ถ้าใครสนใจในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง อะคริลิกต่างๆ หรือตู้เตอร์อะไรเงี้ยคอมเมนต์มาสอบถามได้ว่าแบบเออซื้อที่ไหนหรอ หรือแม้แต่ไอ้ตัวชั้นเนาะที่มันเป็น step อะไรอย่างเงี้ยตัวอะคริลิกที่เป็นชั้นบันได เนาะเพราะว่าบางทีอะเข้าใจว่าหายากมากเพียงนี้ก็หายากเหมือนกัน กว่าจะยัดทุกอย่างกลับเข้าไปได้ในตู้ นะก็ใช้เวลาพอสมควรอย่างตู้เนี้ยเพิ่งสั่งมาใหม่ กับตัวใส่มาการองก็เพิ่งสั่งมาใหม่ เห็นในกลุ่มอ่ะเขามาลงขายก็เลยแบบเออลองซื้อดู ปรากฏว่ามันก็คือสวยสวยจริงๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็จะเป็นรีวิวอาณาจักรของเล่นของเรา ถ้า มีคอมเมนต์ใดๆ อยากจะให้เราแบบเปิดอะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะแบบดูวิธีการจัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ